ช่วงธันยเดช Kick Down กับปั๊ม-ธันยเดช
รถเร็วไม่จำเป็นต้องแซงครับรถแรงไม่จำเป็นต้องคุยโอ้โหสัปดาห์นี้ครับผมยังอยู่กับ Ford Ranger Raptor คันนี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วพาดูด้านนอกด้านในสวยดุดัน นี่คือรถกระบะที่เป็นกระบะแบบ Performance นะครับเน้นสมรรถนะโดยเฉพาะเรื่องของรุ่นนี้ซึ่งเป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ก็คือตัวเดียวกับที่อยู่ใน Ford Everest นั่นแหละครับการขับของผมนะฮะเท่าที่ขับมาราวๆ หนึ่งพัน กิโลเมตรแล้วก็มีการขับทางไกลไปทั้งชลบุรีและมาบุรีรัมย์นะครับจังหวะออกตัวศูนย์ถึงร้อยก็ต้องบอกว่ามันจะปรูดปราดแบบเครื่องยนต์เบนซินหรือว่าที่มีไฮบริดช่วยมันเป็นไปไม่ได้รวมถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วยเนี่ยก็ถือว่าทำได้ในระดับที่ดีผมลองวัดราวๆเก้าวินาทีนะครับแต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นนะครับอยากจะบอกแล้วก็อยากจะถ่ายทอดความรู้สึกที่ผมรู้สึกได้ขับมาเนี่ยก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับช่วงล่างคันนี้นะครับแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับ Ford Ranger ที่เคยขับรวมถึง Ford Everest ด้วยนะครับจังหวะที่มาบุรีรัมย์เนี่ยเจอทั้งฝนนะครับมีช่วงที่ฝนตกบางช่วงเนี่ยถนนเป็นลาดยางก็จริงแต่ว่าลาดยางแบบตะปุ่มตะป่ำนะครับคันนี้ลุยได้เลยครับราวๆเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยไม่สะเทือนและที่สำคัญเนี่ยเราเหยียบไปหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแทบจะไม่รู้สึกว่ามันเร็วเพราะว่านี่คือช่วงล่างที่โอ้มัน firm และนุ่มนวลมากกับ Ford Ranger Raptor คันนี้ใครสนใจก็ติดต่อไปที่ Ford ประเทศไทยได้เลยนะครับกับรุ่นนี้นะครับนี่คือรุ่นดีเซล สองจุดศูนย์ เทอร์โบคู่ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทกับธันยเดช Kick Down ในสัปดาห์นี้ครับ